แค่นึกว่าตัวเองจะต้องทำอะไรเดิมๆซ้ำๆ สี่ห้า ปีโดยที่กูไม่รู้ว่าสุดท้ายกูจะได้ตังค์จากมันหรือเปล่าเนี่ยแค่นี้แม่งก็รู้สึกทรมานแล้วนะมุมมองที่เรามองเขาเป็น super girl อะไรเงี้ยจริงๆเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาทั่วไปนั่นเอง สวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับก็เป็นรายการที่หนังนอกกระแสหนุนๆที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยดูหรือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจผมก็จะไปดูมาเรียนเพื่อนฟังครับส่วนหนังในคราวนี้นะครับคือเรื่อง Blackpink Light Up the Sky นะครับผมซึ่งเป็นหนังจาก Netflix นะฮะเป็นหนังสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของ Blackpink นะครับผม ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็คือมีใน Netflix มานานแล้วนะผมไม่รู้มาก่อนนะครับว่ามีจนผมไปดู ช่องคอเป็นหนังเนี่ยเขาบอกว่าหนังเนี่ยเขาให้สิบเต็มเลยนะผมก็เลยแบบเฮ้ยสิบเต็มเลยเหรอวะก็เลยแบบอยากจะไปลองดูมั่งนะครับทั้งนั้นที่ผมก็ไม่ได้เป็น Blink หรือว่าติดตามวง Blackpink มาก่อนเลยนะแต่คือฝ้ายติดตามนะครับผมก็เราก็จะไปฟังความรู้สึกที่ได้ดูกันนะฮะหนังเรื่องนี้พอผมดูเนี่ยผมก็รู้แหละว่าพอมันเป็นสารคดีเนี่ยเขาต้องพูดถึงเรื่องความเป็นมาแน่นอนว่าแบบเป็นยังไงประสบความสำเร็จได้อย่างไรอะไรเงี้ยแต่ผม ชอบในการที่เขาเล่าเรื่องนะทั้งสี่คนเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะว่าแบบแต่ละคนเนี่ย คือไม่ได้ อยู่เกาหลีเลยอ่ะมีจีซูคนเดียวที่อยู่เกาหลีแต่อย่างลิซ่าเนี่ยก็จากไทย
อืม
เจนนี่ก็จาก ออสเตรเลียเอานิวซีแลนด์เออแล้วเออโรเซ่ก็จาก
นิวซีแลนด์ โรเซ่ ออสเตรเลีย
เออคือแบบเออแต่ละคนนี่แบบอยู่ต่างประเทศแล้วก็มาออดิชั่นกันหมดเลยนะ ทำให้รู้สึกว่าแบบทุกคนเนี่ยคือต้องห่างบ้านมาหมดเลยอะ
อืม
แล้ว ในช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าการที่มาออดิชั่นเนี่ย เป็นยังไงบ้างมันต้องเขาต้องยอมเสียอะไรแลกอะไรไปอะเราก็รู้สึกเลยว่าเออมันมันไม่ใช่ง่ายๆนะการที่เขาจะมาอยู่ในจุดนี้ได้แล้วในช่วงแรกเนี่ยตอนที่ผมเห็นมันผ่านเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมชอบเจนนี่นะ รู้สึกว่าเออดูแบบใสๆหน้าแบ๊วๆอะไรเงี้ยแต่พอมาดูเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเจนนี่นี่ตัวจริงทำไมแบบดูดุๆวะ ดู
อืม
ดูเหมือนเป็นผู้นำอะ ดูดูแกร่งอะอืมแล้วมันยิ่งมีคนมาบอกว่าแบบเจนนี่เนี่ยเขาเป็นพวกเหมือน perfectionist เลยรู้สึกว่าเออมันมันแตกต่างจากที่เราเห็นภายนอกเหมือนกันนะอย่างจีซูกับ แชงเนี่ย ผมพูดตรงนะตอนแรกผมแยกไม่ออกนะว่าใครเป็นใครเขาไม่ได้ติดตามไงแต่พอมาดูว่าเออแบบทำให้เรารู้จัก คือแยกออกแล้วอะ <laughs> เออทำให้แยกออกแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละคนเขามีเสน่ห์ของเขาจริงๆนะ
อืมแค่นั้นเลย <chuckles> อ่าใช่
แล้วหนังเนี่ยมันก็เล่าว่าเอออุตสาหกรรมเกาหลีเนี่ยที่ทำเกี่ยววงแบบบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยทำมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะ แต่เหมือนกับว่าในขณะที่เขาทำอยู่เนี่ยสเกลความดังหรือว่าความเป็นที่นิยมอ่ะมันก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆจนเหมือนกับโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาก็บอกป๊อปเนี่ยทำไมมันต้องแยกกันต้องแบบเป็น K-pop ต้องมีเหมือนกับแบ่งแยกอะว่าเป็นป๊อปของชาติอะไรทำไมเราไม่ทำให้ป๊อปของ K-pop เนี่ยมันเป็นแบบสากลระดับโลกสุดท้ายแม่งเขาทำได้จริงๆอะ
อืม
กลายเป็นว่าไอ้ข้อแตกต่างทางภาษามันคนบางทีมันไม่ต้องฟังความหมายออกก็ได้นะแต่เราเข้าใจดนตรีทำนองแล้วก็สนุกไปกับมันได้อะ
สำหรับเราก็คือชอบมาก เรื่องนี้ทำให้เรารู้จักมากขึ้น เบื้องลึกมากขึ้น การที่เขามาเล่ามุมที่ไม่ได้สวยงามอย่างที่เราเห็นน่ะ คือเราส่วนใหญ่เราก็จะเสพแต่แบบโอ๊ยภาพคอนเสิร์ต ภาพอะไรที่เจอแฟนคลับแบบโอ๊ยล้นหลามเป็นภาพแห่งความสุขความสำเร็จ การห่างบ้าน คิดถึงบ้าน ความท้อแท้หรือความทรหดที่เขาต้องเจอว่าเขาต้องซ้อมกี่ชั่วโมงต่อวันแล้ววันหยุดเขามีแค่
อืม
เอ่อ สิบสาม วันหยุดทีนึง แล้วต้องไปซ้อมต่อ สิบสาม วันติดกัน อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่า โอ้โห คือเขาต้องทนขนาดไหนถึงเขาจะได้มาดังระดับนี้
และอย่างการฝึกซ้อมเนี่ยตัวเท็ดดี้ที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาบอกว่าการที่จะให้พวก trainee มาซ้อมซ้อมทุกวันสิบสามวันหยุดครั้งนึงเนี่ยเขาต้องซ้อมเนี่ยไปเรื่อยๆเพราะว่าช่วงเด็กเนี่ยจะเป็นช่วงที่ได้รับการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้ง่ายแล้วมันทำให้ต่อให้คุณผ่านไปอีกแบบสิบปีอ่ะคุณซ้อมไปอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะพอถึงช่วงเวลาที่เหมือนคุณได้เดบิวต์ออกมาคือมันจะฝังอยู่ในร่างกายของคุณอ่ะผมก็เชื่อเรื่องนี้เลยนะว่าแบบเออเพราะว่ามีอาจารย์ผมที่เคยสอนศิลปะคนนึงเขาเป็นคนที่วาดโดยใช้แบบพู่กันเก่งมากเขาบอกว่าถ้าอยากเก่งอะไรอ่ะให้ฝึกไปอย่างนั้นสิบปีผมก็เลยแบบเออว่ะเออแต่ละคนเนี่ยกว่าจะได้มาเดบิวต์เป็นศิลปินดังเนี่ยฝึกนานมากสี่ปีห้าปีหกปีแล้วแบบแค่นึกว่าตัวเองจะต้องทำอะไรเดิมๆซ้ำๆ สี่ห้า ปีโดยที่กูไม่รู้ว่าสุดท้ายกูจะได้ตังค์จากมันหรือเปล่าเนี่ยแค่นี้แม่งก็รู้สึกทรมานแล้วนะเออคือมันต้องมีใจรักแล้วก็มันมีความพยายามจริงอะช่วงแรกของหนังเนี่ยมันก็จะให้ทุกคนเนี่ยพูดถึงว่าตัวเองเป็นยังไงคนรอบข้างคนที่สนิทเพื่อนๆในวงแล้วก็จะเอารูปแล้วก็คลิปวิดีโอในตอนเด็กอะมานั่งดูด้วยกันซึ่งตรงเนี้ยผมชอบนะในการที่หนังนำเสนอแบบนี้เพราะว่าถ้าเป็นหนังทั่วๆไปเนี่ยมันก็อาจจะเล่าทีละคนเปิดคลิปวิดีโอเปิดรูปง่ายๆใช่ไหมแต่คราวนี้เขาเซตให้ทั้งสี่คนเนี่ยนั่งอยู่ในโรงหนังแล้วก็มีภาพลงภาพยนตร์แล้วขึ้นจอวิดีโอของแต่ละคนทีละคนเรียงกันไปคือไม่ใช่แค่เขาที่ได้เห็นแต่พอเพื่อนๆเขาที่ได้เห็นว่าเอ้าเฮ้ยตอนเด็กๆเธอเป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ยทำไมเธอดูแมนจังอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าอันนี้มันคือ reaction ที่มันน่ารักอ่ะ
อืมใช่
มันทำให้รู้สึกว่าซูเปอร์สตาร์ที่เรามองเข้าไปว่าแบบเฮ้ยคนนี้สี่คนนี้แม่งแบบว่า girl power ว่ะเป็นเหมือนหญิงแกร่งอ่ะแต่จริงๆแล้วเขาก็มีมุมน่ารักที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเขามีช่วงชีวิตวัยเด็กแบบนี้นะแต่พอมาช่วงกลางๆเรื่องเนี่ย เขาก็จะพาไปดูแล้วว่าความสำเร็จเขามันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบจริงๆก็ดังเร็วมากนะ Blackpink อะ
ใช่
เปี้ยงป้างระเบิดเลยน่าจะเป็นที่คอนเสิร์ตโคเชล่ามั้งเขาเรียกว่าโคเชล่าไหมเออเออและอย่างตอนนี้เขาไปคอนเสิร์ตโคเชล่าเนี่ยโหคือคอนเสิร์ตนั้นนะมีแต่ศิลปินรุ่นใหญ่ระดับโลกทั้งนั้นเลยนะแต่วง
โคเชล่าใช่
Blackpink เนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีนะแล้วก็การว่าแล้วตอนไป World Tour เนี่ยโหไปไปทุกมุมโลกอะ่ะแล้วก็จะมีคนที่คลั่ง Blackpink เต้นตามท่า Blackpink ได้มีค้อนเงี้ยแบบโบกเอ้ย Blackpink แล้วก็ร้องตามได้หมดเลยซึ่งผมในช่วงจังหวะนี้ที่ดูอ่ะผมแอบซึ้งเลยนะรู้สึกเออแบบไม่รู้จะซึ้งทำไมนะ <laughs> แต่ก็เออเขาเขาเป็นการที่เขาทุ่มเทมาตลอดอ่ะมันประสบความสำเร็จแบบนี้ได้มันก็รู้สึกว่าโคตรเจ๋งนะ
อมดูแล้วซึ้งฉากนั้นอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราซึ้งตลอดทั้งเรื่องเว้ย
อืม
เออรู้สึกว่าแบบก็ก็ด้วยด้วยด้วยปมนั่นแหละว่าแบบเออกูมีความฝันอะไรอย่างงี้มั่งอย่างวะคือไม่ใช่ว่าฝันจะเป็นซูเปอร์สตาร์นะแต่หมายถึงว่า goal ของชีวิตอะคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
การที่คนจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะมันต้องอยู่ที่ครอบครัวด้วยเหมือนกันนะซึ่งก็ทำให้รู้แล้วว่าพ่อแม่ของแต่ละคนเนี่ยเขาเขายอมนะยอมที่จะให้ลูกห่างจากเขาอ่ะพ่อแม่ส่วนใหญ่นะผมคิดเอาเองนะเพราะว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่อาจจะไม่กล้าให้ลูกว่าเฮ้ยให้ลูกไปต่างประเทศไปอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็แบบกลัวแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยไงแต่คือทั้งสามคนเนี่ยทั้งลิซ่าเจนนี่แชงเนี่ยเขาเหมือนแบบพ่อแม่เขาสนับสนุนน่ะซึ่งมันก็มีฉากนึงนะที่โรเซ่เคยพูดนะครับว่าคือเขาอ่ะเป็นคนที่เต้นไม่เก่งเลยแต่เขาชอบร้องเพลงแต่พอเขาเห็นลิซ่าเดินเข้ามาเนี่ยเขารู้เลยว่าแบบผู้หญิงคนนี้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วลิซ่าก็บอกว่าในวงเนี่ยคือทุกคนเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วใครเด่นด้านไหนเนี่ยก็จะแสดงมุมนั้นออกมาซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ้ยความแบบ combination ของของวงเนี้ยมันไปได้ดีอ่ะคือทุกคนมันไม่ใช่ว่ามีแค่คนใดคนหนึ่งที่ดังขึ้นมาว่าแต่ละคนมันมีเอกลักษณ์อ่ะแน่นอนพอหนังมันพูดไปถึงว่าประสบความสำเร็จไปมากขนาดไหนระดับโลกขนาดไหนเนี่ยแล้วช็อตสุดท้ายที่ทั้งสี่คนมานั่งกินข้าวอยู่ในร้านอาหารเกาหลีอ่ะแล้วก็พูดกันเรื่องแบบว่าเออถ้าฉันอายุสี่สิบสองนะฉันจะแต่งงานหรือยังจะมีลูกไหมเออป่านนั้นฉันคงมีลูกมีเมียมีผัวแล้วล่ะอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยผมรู้สึกว่าคือมันเป็นซีนจบที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะมันมันผ่อนคลายมากแล้วทำให้รู้สึกว่าคือจากมุมมองเราเรามองว่าแบบเฮ้ยคุณเป็นแบบศิลปินระดับโลกอะแต่สิ่งที่คุณมานั่งคุยกันน่ะมันคือเป็นเรื่องคนทั่วไปเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงทั่วไปที่มานั่งคุยกันว่าต่อไปฉันจะแต่งงานฉันจะมีลูกไหมแต่ในขณะนั้นเองก็ยังพูดถึงบริบทของเวลาที่เอ้ยต่อไป เราจะได้ทำงานแบบนี้กันไหมนะ ถ้ามีเด็กรุ่นใหม่ๆขึ้นมาล่ะ แต่เขาไม่ได้พูดด้วยความกังวลนะ เขาพูดด้วยความที่เหมือนเขาก็รู้อยู่แล้วว่า โลกของวงการบันเทิงเนี่ย มันต้องเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า บางครั้งมุมมองที่เรามองเขาเป็น super girl อะไรเงี้ย จริงๆเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาทั่วไปนั่นเอง ก็รู้สึกว่ามันเป็นตอนจบที่ดีมากๆเลยนะ
ใช่เราก็ชอบ
อืม คือ คือจริงๆมันเป็นซีนที่ง่ายมากเลยนะ มานั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ย คือถ้า ถ้าบทพูดที่เขาพูดตอนนั้นนะ ไม่ได้โดน ใครสคริปต์มานะ ผมจะชอบมากๆเลย จริงๆถ้าหนังมันอยากจะจบให้มันไฮป์สุดแบบ เอ้าพวกเราบายบายเจอกันนะคะ ระเบิดปุงจบ อันนี้มันก็จะเป็นจบอีกด้านนึงที่มันรู้สึกว่าแบบเออแม่งแบบจบแบบ เหมือนยิ่งใหญ่อะ แต่พอคราวนี้มันมาจบด้วยความที่ มันลดวอลลุ่มลงมาให้เป็นแบบ เบาๆ กินข้าวในร้านอาหารโต๊ะเดียวแสงนุ่มๆ
อืม
มันเลยแบบมันดู natural มากอะ
อืม
เออ คือ ก็คือจริงๆหนังเรื่องนี้มันไม่ได้นานนะ ประมาณชั่วโมง สิบเก้า นาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วหนังเนี้ยไม่ยืดเลยนะ ไม่อืดอาด คือดูได้ทุกคนต่อให้คุณ ไม่ได้เป็นแฟน Blackpink อ่ะ แต่เราก็เข้าใจได้อ่ะ
แล้วคือในเรื่องของการเล่าเรื่องของแต่ละคนน่ะ เรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ในตัวของมันเองของทุกคนเลย อย่างโรเซ่ที่แบบ ฉันรู้สึกอิ่มใจแบบดีใจมากทุกครั้งที่ฉันแสดงอยู่บนเวทีแต่ว่าเวลาฉันกลับไปถึงที่พักแล้วเนี่ย
อืม
ฉันรู้สึกว่างเปล่าเหลือเกิน
อืม
ซึ่งมันก็แบบ เฮ้ยมันทัชอะ เรารู้สึกว่ามันทัชมาก อย่างเรื่องลิซ่าก็ เออเราก็ชอบตอนที่เขาบอกว่าเขาก็ดีใจที่เขาก็เหมือนไอดอลของเด็กไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ซึ่งฉากที่ เป็นภาพที่ลิซ่ากลับไทยมั้งเราก็แบบ
อืม
น้ำตาจะไหล แต่ก็
โคตรมหาศาล
เออ แต่ก็แบบคนไทยมารอเยอะมาก แบบห้างแตก แล้วทุกคนก็แบบลิซ่า ลิซ่า แบบ โอ้ my god ปลื้ม ดื่มไหมคะ
อืม อย่าดื่มนะฮะ อืม สปอนเซอร์เข้าหน่อย
<chuckles> เอาจริงๆปกติชอบกินโค้กซีโร่นะ ตอนนี้กินเป๊ปซี่แม็กแล้ว ไม่ได้ค่าโฆษณาด้วย
อืม อ่า แล้วหลังจากนี้นะครับ เราก็จะพูดคุยอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับหนังบ้าง ไม่เกี่ยวกับหนังบ้างนะครับผม
ตอนแรกเลยอะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ เราชอบโรเซ่ แล้วเราก็จะดูแต่โรเซ่
อืม
โรเซ่ โรเซ่ สักพักหนึ่งพอมาเห็นคนอื่น รู้สึกว่าเราจะต่อด้วยเจนนี่ <chuckles> ก็จะแบบมาชอบเจนนี่ต่อ แล้วก็ดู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  แล้วก็มาที่ลิซ่าคนที่สาม แล้วพอเห็นจีซูบ่อยขึ้นอะ เฮ้ย จีซูก็แบบเป็นออนนี่ที่น่ารักอะ ติดเรียบร้อยสี่คนครบวง เรารู้สึกว่าสี่คนนี้คือมีอะไรที่แตกต่างกันนะ แต่พอ พอเราเริ่มรู้จัก เริ่มดูอะไรแบบ เริ่มดู ภาพของเขาในหลายๆด้านเยอะขึ้น เรารู้สึกว่า เออ ทุกคนคือแบบน่าหลงรักอ่ะ
อืมอืม
อืม
ก็อย่างผมเนี่ยตอนแรกเนี่ย ที่ไม่เคยรู้จักเลยนะ แต่รู้ว่าสี่คนนี้ดังแหละ Blackpink ดังแหละ ก็เลยเออ เฮ้ย เจนนี่น่ารักดีว่ะ ก็รู้สึกว่าเออชอบ แล้วเขา คือเขาเป็นคนที่หน้าแบบแบ๊วๆเด็กๆอ่ะ แต่เวลาเต้นทีรู้สึกว่าเฮ้ย มันคนละเรื่องเลยอ่ะ แต่พอมาดูตัวสารคดีตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า โอ้ จีซูนี่สวยว่ะ ก็เหมือนวางตัวดีนะ แล้วพอ มาฟังเขาพูดเนี่ยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อายุเยอะที่สุดเป็นออนนี่ แล้วก็ต้องพยายามที่จะ เหมือนกับคอยดูแลทุกคนในฐานะ คนที่โตที่สุดอะผมรู้สึกว่าเจนนี่ถึงจะเด็กกว่าแต่เขารู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นคนที่ควบคุม อารมณ์ของวงนะ เคยมีคลิปหนึ่งที่ผมไปดูอะเหมือน สามคนน่ะ กำลังยืนถือถ้วยอะไรอยู่ไม่รู้แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งอะยืนยืนฉีกออกไปอะ แล้วพอเจนนี่เห็นเนี่ยเจนนี่เหมือนกับว่าทำไปเล่นมุกรีบ รีบวิ่งไปหมุนตัวไปหาอีกคนหนึ่งอะซึ่งผมรู้สึกว่าเออความอะไรแบบเนี้ยมันดูอ่อนโยนมากเลยนะการที่ไม่อยากให้อีกคนหนึ่งต้องยืนอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอะ ผมเลยรู้สึกเออแบบเออมันมันน่ารักนะไอความที่เอมพัตตีอะ <laughs> แต่จีซูแต่จีซูไม่มี <laughs> เออ
ไม่มีจีซูบอกว่ากูไม่เคยร้องไห้กับอะไรทั้งนั้น
เออคือไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีความเมตตาหรือว่าไม่เข้าใจมนุษย์โลกนะแต่คือเขาอาจจะเป็นคนอารมณ์แบบว่าร้องไห้ยากอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งบางคนอาจจะว่าเอ้ยทำไมไม่ค่อยทำไมไม่ร้องไห้วะอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือบางครั้งไม่มีน้ำตาก็ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึกเศร้าหรือไม่รู้สึกอะไรนะซึ่งพอมาถึงช่วง part โรเซ่เนี่ย ผมรู้สึกว่าโรเซ่นี่เป็นคนที่มีพลังบวกมากดูเหมือนเป็นคนที่เหมือนมีพลังงานบวกตลอดดูเป็นคนที่สดใส เวลาที่ไปเข้าห้องอัดก็แบบโอ้โหเข้าห้องอัดตั้งแต่เช้ายันมืดแล้วก็เวลาอยู่ห้องอัดก็อยากจะร้องอะไรสักอย่างก็ไปร้องโหยหวน แบบอยากจะร้องลองร้องดูแต่อย่าบอกใครได้ไหมให้เป็นความลับซึ่งไอ้พลังงานแบบนี้เนี่ยมันมันรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแบบน่าจะ happy นะแต่พอมาถึงช่วงลิซ่าเนี่ยก็แน่นอนแหละเขาก็เป็นคนที่เท่คนหนึ่งอ่ะเขาก็อ่าร้องได้แรปได้ยิ่งเป็นคนไทยด้วยมันก็ยิ่งเป็นความภูมิใจนะ
แล้วมันมีฉากหนึ่งที่เราชอบมากๆอ่ะ คือฉากที่ เขาอัดคลิปวิดีโอของ แฟนคลับ ทั่วทุกมุมโลกอ่ะโดยเฉพาะประเทศที่แบบฝั่งยุโรปเนี้ย
อืม
เรารู้สึกว่า Asian อ่ะคือ Asian เราเอาจริงๆนะคือไม่ได้ bias หรืออะไรนะเราก็ต้อง เราก็ต้องถูกมองว่าเออด้อยกว่าพวก Western อยู่แล้วอ่ะในในในมุมของการเป็นศิลปินระดับโลก
อืม
แต่ Blackpink คือเฮ้ยเขามีแบบแฟนคลับอยู่ทั่วทุกมุมโลกอ่ะมันมันจะมีฉากหนึ่งนึกออกใช่ไหมที่เราภาพที่เราชอบก็คือมันจะมีภาพผู้ชายแบบผู้ชายฝรั่งที่ดูแบบ chubby ใส่เสื้อแบบ love จีซูอย่างเงี้ยคือมันดูเป็นอะไรที่แบบโคตร
อืม
cute อ่ะคือมันกลายเป็น culture แบบที่มันเป็น global ไปแล้วอ่ะอืม
อืม มันไม่ใช่แค่ K-pop แล้วอะ
ไม่ใช่แล้วมันคือ มันคือระดับโลกอ่ะ
ซึ่งผมว่าไอ้วัฒนธรรมที่เขาสร้างมาตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยมันทำให้มาตรฐานของ K-pop เนี่ยมันสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะ ซอฟต์พาวเวอร์ของ เกาหลีเนี่ยเขามุ่งมั่นกับสิ่งนี้จริงๆอ่ะแล้วเขาก็ทำสำเร็จได้จริงๆอ่ะอืมก็ สุดยอดเลยฮะ ปรบมือ และหลังจากนี้ผมก็ฟาดใจคะแนนพร้อมกันเลยนะฮะ ห้า สี่ สาม สอง แปด โอ้โหสิบเลยเหรอ
ที่ เอาจริงๆไม่รู้จะหักตรงไหนอ่ะ
อืม
เราเรารู้สึกว่ามันเป็น documentary ซึ่งมันก็เป็นการเล่าเรื่องอยู่แล้วเนาะมันไม่ได้มีแบบมันไม่เหมือนหนังอ่ะซึ่งกลายเป็นว่าเขาเล่าเรื่องได้ดีอ่ะ
อืม อืม
อืมแค่นั้นเลยแล้วแล้วที่เราชอบมากๆเหมือนที่โอมชอบเหมือนกันก็คือตอนจบมันคือชีวิตที่ทุกคนมีจุดที่สูงสุดและทุกคนก็จะมีจุดที่คือไม่ใช่ว่าสูงสุดแล้วตกต่ำนะแต่คือสูงสุดมันก็จะหยุดณตรงนั้นของมันอะแล้วต่อไปคือยูก็ต้องมาคิดอยู่ดีว่าชีวิตยูจะเป็นไงต่อไป
อืมคนเรามันก็เหมือนดอกไม้ไฟอ่ะ มันก็จะมีช่วงที่รุ่งโรจน์มากปุ้ง แล้วก็มันก็ถึงเวลาที่จะต้องร่วงไปตามกาลเวลา มันไม่มีใครหยุดยั้งข้อเท็จจริงนี้ได้อ่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้ฉากสุดท้ายมันเป็นฉากจบที่ <laughs> พูดเหมือนแบบว่าจะเหมือน Blackpink จะเจ๊ง <laughs> แต่คือมันก็เป็นฉากจบที่สวยงามนะ
ไม่อืม
คือทั้งสี่คนมานั่งคุยกันเหมือนเหมือนเพื่อนกันนะ เพราะเขาตอนนี้เขาคงเป็นเพื่อนรักกันแล้วแหละ ทำงานมาด้วยกันขนาดนี้ และสำหรับผมที่ให้แปดคะแนนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าสารคดีนี้มัน มันก็ไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะ คือมันก็ไล่เรียงลำดับเรื่องราวไปได้ดีจนจบแหละ แต่คราวนี้ประเด็นที่หนังมาเล่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ทัดกับผมมากนะ ผมคือไม่ได้รู้สึกอินกับเรื่องการที่ใครต้องแบบต่อสู้ผ่านอะไรมาแล้วมาประสบความสำเร็จ คือเรื่องแบบนี้ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้ทัดใจผมมากอะไรเงี้ย แต่ในมุมของการสร้างหนังการเล่าเรื่องวงเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่งที่จากวง Asian แต่มาดังในระดับโลกได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องที่ดีมากๆนะ อืม ผมว่ามันก็เป็นหนังที่ให้แรงบันดาลใจได้นะ อืม สำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เป็นเด็ก รู้สึกเด็กธรรมดา อยากจะเติบโต อยากเป็นคนดังระดับโลกเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็สร้างแรงบันดาลใจให้ได้อะ อย่างลิซ่าเนี่ย ตอนเด็กๆก็เป็นเด็กจากจังหวัดบุรีรัมย์ ใครจะมานึกว่าแบบ โห สุดท้ายได้เป็นคนระดับโลก แล้วเขาก็ให้ดูคลิปที่แบบไปแข่งเต้น แข่งร้องอะไร ซึ่งเขาทำมาตั้งแต่เด็กๆนะ เออ ผมว่าแม้แต่เขาเองก็อาจจะนึกไม่ออกอะไรก็ได้นะว่าแบบตัวเองจะดังได้ขนาดนี้อ่ะ และทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนคลับ Blackpink หรือว่าเคยดูสารคดีเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้นะครับผม และถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ และอยากจะสนับสนุนนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกและเข้าไปเลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลยนะฮะ ก็จะสามารถเอาน้องปลาไปเลี้ยงให้โตได้เลยนะฮะ เวลาคอมเมนต์เนี่ยก็จะมีน้องปลาโผล่ท้ายชื่อด้วยนะ และถ้าเพื่อนชอบฟังรีวิวหนัง ชอบฟังสปอยหนังนอกกระแสนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ ผมกด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ส่วนคลิปนี้ครับ ดูหนังนอกกระแสก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
와우.
오 랄라. 그렇게 보이는 걸 어떡.